สวัสดีครับ เชฟก็จากคนกับข้าวครับผม มื้อนี้มาเบิ่งว่าเราสิมีเมนูหยังมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้ไปตลาดมาได้ปีกกางไก่ครับผม ว่าสิมาทอดน้ำปลาครับผม ทอดน้ำปลากินกับตำบักถั่วแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งวิธีการและก็วิธีเฮ็ดว่าเฮ็ดกันจั่งใดครับ มาติดตามกันได้เลยครับ ปีกกางไก่เราได้มาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาด หมักด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เราจิตัดความเค็มของน้ำปลาด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายแดงจักครึ่งช้อนชานะครับเนาะ เพื่อให้มีรสชาติที่กลมกล่อม จากนั้นใส่พริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติครับ ผู้ใดมักน้อยใส่น้อยครับ มักหลายใส่หลายพริกไทย บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับพี่น้อง เราก็มาคั้น คั้นให้มันเข้ากันครับ คั้นให้ทั่วให้ถึงกันทุกชิ้นทุกตอนครับผม คั้นไปเรื่อยๆครับผม คั้นเบิ่งว่ามันได้ที่แล้ว เราเติมแป้งครับ แป้งทอดกรอบครับ สองช้อนโต๊ะครับผม เราสิบ่ใส่หลายนะครับ เราสิใส่พอให้มันติดกับเนื้อไก่ครับผม บ่แม่นว่าเราสิใส่ให้มันจับกันเป็นก้อน เราแค่เคลือบผิวของมันเพื่อเวลาทอดมันจะได้สีสวยแล้วก็บ่ติดกระทะครับผม จากนี้ตั้งกระทะจุดไฟ ใช้ไฟกลางนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือด เราเอาไก่ลงไปทอดเลยครับ ย้ำว่าใช้เป็นไฟกลางนะครับ เรานำลงไปทอด แล้วเราก็พยายามคนครับ พอหนังมันสะดุ้งนิดนึงเราก็คนครับผม เพื่อบ่ให้มันติดก้นกระทะ ใส่น้ำมันหลายจักหน่อยนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันน้อย ไก่เวลาเราลงไปไปทอดเนี่ย ไก่มันมีน้ำหนักหลาย มันจะเฮ็ดให้ผิวไหม้มันไหม้ก่อน ถ้าน้ำมันมันหลาย พอเวลามันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมานะครับ มันจะบ่เฮ็ดให้ติดกระทะ บ่เฮ็ดให้ผิวมันไหม้ จะทำให้ผิวมันสวย เราก็หมั่นพลิกไปเรื่อยๆครับ จับข้างนั้นข้างนี้ หมั่นคนเรื่อยๆ เบิ่งว่ามันสุกทั่วถึงกันหรือยัง หมั่นคนไปครับผม เรื่อยๆ เบิ่งไปนำ เบิ่งว่ามันสุกหรือยัง ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับ สุกเหลืองแล้ว แต่ว่าเราสิให้มันกรอบอีกจักหน่อยนะครับเนาะ กำลังงามได้ที่เลยครับพี่น้อง หอมฮ้วยฮ้วยครับผม หอมทั้งกลิ่นน้ำปลาทั้งกลิ่นไก่ครับผม พอสุกได้ที่แล้ว เราก็เอากระชอนมาตักครับผม ปิดไฟ เอากระชอนมาตัก ขึ้นพักไว้ เพื่อให้มันเย็น เตรียมพร้อมสิเสิร์ฟ พร้อมสิกินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว หรือว่ากินกับข้าวเหนียวซื่อซื่อ กินแบบร้อนร้อนแซ่บแซ่บครับพี่น้อง หอมหอมแซ่บแซ่บเนาะ ตอนนี้ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราจัดใส่จาน จัดเรียง เพื่อความสวยงาม เราจะบ่เฮ็ดกับน้ำจิ้มนะครับมื้อนี้ โดยที่เราสิกินแกล้มกับตำบักถั่ว กินกับตำบักถั่วแซ่บแซ่บครับ ข้าวเหนียวร้อนร้อน ตำบักถั่วก็จะบ่ได้ตำให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใด เราคือตำแล้วก็เอามากินคู่กันนะครับ ผู้ใดบ่มักตำบักถั่วก็กินกับตำบักหุ่ง หรือว่าตำแจ่ว บีบน้ำบักนาวซื่อซื่อก็แซ่บครับผม ปีกไก่ทอดน้ำปลาลองไปเฮ็ดไปทำเบิ่งวิธีขั้นตอน ลองไปทำตามเบิ่งครับพี่น้อง รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ สูตรของเชฟเกาะจากคนกับข้าว แซ่บแซ่บครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ขอบคุณที่รับชมช่องคนกับข้าวของเชฟเกาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ